ถ้าดวงจันทร์ตกลงมาอย่างโลกมนุษย์จริงจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แน่นอนว่ามีคำถามมากมายเต็มไปหมด โดยเฉพาะมนุษย์เราจะรอดจากวิกฤตนี้ได้มากน้อยแค่ไหน หรือแม้แต่โลกจะสูญสลายไปหรือเปล่า ก่อนอื่นเรามาดูข้อมูลของดวงจันทร์กันก่อน ว่ามันคือดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของโลก ที่ก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีก่อน หรือประมาณ 30-50 ล้านปีหลังจากการก่อตัวของระบบสุริยะ ดวงจันทร์มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3,475 กิโลเมตร มีมวลประมาณ 0.01 ของมวลโลก มีขนาดประมาณ 1 ใน 4 ของรัศมีโลก พื้นที่ส่วนต่างๆของดวงจันทร์มีอุณหภูมิต่างกันมาก ซึ่งอาจหนาวเย็นได้ถึง-173 องศาเซลเซียส หรือร้อนถึง 127 องศาเซลเซียส โดยปกติแล้วดวงจันทร์จะอยู่ห่างจากโลกประมาณ 384,400 กิโลเมตร พื้นผิวของดวงจันทร์เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาต เพราะโดนทั้งดาวหางและดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน โดยหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์ที่กว้างกว่า 1 กิโลเมตร มีมากกว่า 300,000 หลุมด้วยกัน ดวงจันทร์คือ สถานที่ในอวกาศแห่งเดียวที่มนุษย์เหยียบย่างไปได้ แรงดึงดูดของดวงจันทร์ทำให้เกิดกระแสน้ำบนโลก กระแสน้ำที่ส่งผลต่อทุกชีวิตในมหาสมุทรทำให้สภาพอากาศของเราค่อนข้างคงที่ สรุปง่ายๆก็คือ ดวงจันทร์ทำให้โลกน่าอยู่และสมดุลมากยิ่งขึ้น แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าดวงจันทร์พุ่งชนโลก ถ้าดวงจันทร์เริ่มเคลื่อนที่เข้าหาโลกจนถึงขีดจำกัดโรด มันจะเริ่มแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันที แต่เดี๋ยวก่อน ขีดจำกัดโรดคืออะไร ดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ที่เป็นบริวารของโลก โคจรไปรอบโลกเรื่อยๆเนื่องจากมันอยู่ในระยะที่พอดีกับโลกของเรา ด้วยอิทธิพลแรงดึงดูดของโลก หากมันอยู่ห่างจากโลกเกินไป ดวงจันทร์จะหลุดลอยไปในอวกาศ ในทางกลับกันถ้ามันเข้ามาใกล้จนเกินไปก็จะถูกแรงดึงดูดของโลกดึงเข้ามาหาได้เช่นกัน แต่วัตถุใดก็ตามหากถูกดึงดูดเข้ามาใกล้โลกจนถึงระยะที่เรียกว่าขีดจำกัดโรดที่ห่างจากโลกประมาณ 18,870 กิโลเมตร แรงโน้มถ่วงของโลกเราก็จะฉีกกระชากวัตถุนั้นจนแตกละเอียด ดวงจันทร์เองก็เช่นกัน ดวงจันทร์ไม่มีวันจะตกลงบนโลกเราทั้งดวงได้ แต่มันจะถูกฉีกกระชากจนแตกละเอียดเมื่อเข้ามาในขีดจำกัดโรด ทุกอย่างที่เราทิ้งไว้บนดวงจันทร์ ไม่ว่าจะเป็นรอยเท้า ธง ลูกกอล์ฟ ภาพถ่ายครอบครัวของนักบินอวกาศ รวมไปถึงหลุมอุกกาบาตและหุบเขา จะกระจัดกระจายจนกลายเป็นเศษซากวงแหวนลอยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรของโลก ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 37,000 กิโลเมตร เมื่อดวงจันทร์เดินทางมาถึงขีดจำกัดโรด ก็จะทำให้เกิดคลื่นยักษ์ที่สูงถึง 7,600 เมตร หรือประมาณ 30,000 ฟุต ซึ่งโลกของเราก็จะถูกกวาดล้างไปด้วยสึนามิ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบแต่มันจะเกิดขึ้นมากถึง 10 ครั้งต่อวัน คลื่นลูกยักษ์จะเผยให้เห็นก้นมหาสมุทรและทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า นี่อาจเป็นวิธีแก้ปัญหาโลกร้อน เมื่อดวงจันทร์เข้ามาใกล้ การหมุนของโลกก็จะเร็วขึ้น วันเวลาของโลกก็จะสั้นลงเรื่อยๆ อุณหภูมิโลกจะลดลง แต่คงไม่มีใครต้องกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกต่อไป หลังจากเกิดทั้งคลื่นยักษ์สึนามิและอุกกาบาตนับแสนถล่มโลกจนหมดสิ้น สิ่งสุดท้ายที่เราควรรู้ก็คือ ดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่ห่างจากโลกเราประมาณ 4 เซนติเมตรต่อปี ดังนั้นมนุษย์เราจึงแทบไม่มีโอกาสได้เห็นวงแหวนปรากฏบนโลกของเราดวงนี้ ยกเว้นแต่มีปรากฏการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอย่างที่มนุษย์เราคาดไม่ถึงมาก่อน